ใครจะไปคิดครับว่าไอ้การ์ตูนเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีอย่างโปเกมอนเนี่ย ครั้งหนึ่งนะครับมันก็ได้เคยถูกดราม่าจนกระทั่งต้องส่งไปองค์กรศาสนาเขาพิจารณาเลยนะครับว่ามันได้ขัดต่อกฎพระธรรมคำสั่งสอนอะไรที่ก็ไม่ใช่แค่ศาสนาเดียวด้วยนะ เอาเป็นว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่าถึงหลากหลายเหตุการณ์เลยครับที่การ์ตูนชื่อดังก้องโลกอันนี้เนี่ยมันไปกระตุกหนวดคนรักศาสนาหลายๆคนบนโลกนี้ให้เขาเดือดฮะซึ่งบางข้อหาที่เขากล่าวมานี่แอดก็ถึงกับอยากจะเอากะละมังไปเคาะหัวคนที่ทักท้วงนี่เหลือเกิน เอาเป็นว่ามันจะมีประเด็นอะไรกันบ้างแอดก็จะไปเล่าเรื่องกันทีละอย่างให้เพื่อนๆตัดสินกันดูเลยดีกว่าว่าพอฟังจบแล้วเนี่ยเพื่อนๆอยากจะหยิบกะละมังมาเคาะหัวชาวดราม่าผู้นี้หรือไม่ กับเรื่องแรกครับโปเกมอนนั้นสอนให้เด็กเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักวิวัฒนาการตามธรรมชาติแบบที่ควรจะเป็นของพระเจ้า คือเขาได้มีการโยงใยไปว่าโปเกมอนแต่ละตัวนี่นะครับมันจะมีหลักการพัฒนาที่ไม่เหมือนธรรมชาติครับยกตัวอย่างเช่นมันจะมีโปเกมอนพวกนกอะไรแบบนี้ใช่ไหมที่พอพัฒนาร่างมาปุ๊บมันก็ไม่ได้แบบยื่นปากจะงอยออกมาแบบนกแต่มันจะเปลี่ยนร่างไปเปลี่ยนสีกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับไม่เหมือนดังที่พระเจ้าได้กำหนดเอาไว้ครับแล้วบางตัวนี่นะครับก็จะสามารถพัฒนาร่างได้โดยการใช้หินธาตุฮะซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่มีสิ่งมีชีวิตบนโลกอันนี้อันไหนหรอกที่สามารถวิวัฒนาการได้โดยการใช้หินแบบนี้ก็แง่ละโปเกมอนมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกแต่มันเป็นตัวการ์ตูนในจินตนาการนี่ นอกจากนั้นนะครับคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังได้กล่าวหาว่าโปเกมอนเนี่ยนะครับมันเป็นการโปรโมทลัทธิซาตานนะฮะที่จะทำให้เด็กทั้งหลายแหล่เนี่ยเอาใจออกห่างจากพระเจ้า ด้วยเหตุผลที่ว่าทุกคนที่เข้าไปเล่นเกมโปเกมอนนี่นะครับก็จะได้รับบทเป็นโปเกมอน master ใช่ไหมที่จะสามารถควบคุมโปเกมอนหลากหลายตัวได้ครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันดันไปคล้ายเหลือเกินไปคล้ายกับตำนานของกษัตริย์ซาโลมอนในพระคัมภีร์ของทั้งชาวคริสต์และก็ชาวยิวฮะที่ว่ากันว่ากษัตริย์ผู้นี้เนี่ยท่านจะมีพลังอำนาจในการสามารถควบคุมปีศาจต่างๆเพื่อออกไปทำภารกิจได้อย่างที่ท่านอยากจะให้ทำนะครับซึ่งคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยพอฟังเรื่องนี้ก็อย่าเพิ่งดุ้งนะว่าเฮ้ยข้าอ่านพระคัมภีร์มาแทบตายยังไม่เห็นมีเรื่องปีศาจกับกษัตริย์ซาโลมอนอะไรในพระคัมภีร์เลย ก็ต้องบอกว่า เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องของพระคัมภีร์เก่าแก่ที่ไม่ได้ถูกเอามาสังคายนารวมเล่มให้เราอ่านฮะเนื่องจากว่ามันเป็นพระคัมภีร์นอกรีตว่างั้นเถอะ แต่ว่าพอจะถึงเวลาดราม่าขึ้นมานะครับเขาก็มีการหยิบเอาเรื่องนี้ไปโยงกันจนมันเกี่ยวข้องกันได้นั่นแหละครับซึ่งถ้าหากใครเคยดูการ์ตูนเรื่องโปเกมอนนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราไปชนะหัวหน้ายิมต่างๆมาเนี่ยเราจะได้เข็มกลัดธาตุต่างๆที่จะเอามาคุมโปเกมอนแต่ละธาตุให้มันได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ มีคนนะครับเขาก็เอาไอ้เข็มกลัดอันนี้เนี่ยไปโยงใยกับตราผนึกปีศาจของกษัตริย์โซโลมอนอีกครับ คือมันจะมีเรื่องเล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับขณะที่กษัตริย์โซโลมอนกำลังเดินตุ๊ปะตุ๊เป๋อยู่ในสวนของท่านเนี่ยมันก็มีปีศาจตัวหนึ่งฮะเข้ามาหาท่าน แล้วก็ได้มอบตราปั๊มสัญลักษณ์การผนึกปีศาจนี้เนี่ยมาให้กับกษัตริย์โซโลมอนครับแล้วก็บอกว่าถ้าหากกษัตริย์นะได้ใช้ตราสัญลักษณ์นี้ ท่านกษัตริย์ก็จะสามารถควบคุมเขาได้ฮะจะสามารถทำให้ปีศาจตนนี้เนี่ยไปทำอะไรได้อย่างที่ท่านทำเลย กษัตริย์โซโลมอนนะครับก็เลยบอกเออเออเออดีแล้วมันใช้ควบคุมยังไงแล้วก็เลยขอหยิบไอ้เจ้าตาผลึกนี้มานะครับเสร็จแล้วก็ควบคุมปีศาจนี้ดู ซึ่งปรากฏว่าพอสั่งให้หันซ้ายไอ้ปีศาจก็หันซ้ายหันขวาปีศาจก็หันขวานะครับ กษัตริย์โซโลมอนก็เลยยิ้มแบบกรุ้มกริ่มแล้วก็บอกว่าเจ้าปีศาจข้าขอสั่งให้เอ็งไปทำตราสัญลักษณ์ให้ข้าควบคุมสัตว์ประหลาดทุกตัวที่มีอยู่บนโลกนี้ได้เลย นั่นแหละครับเจ้าปีศาจตัวนั้นนะครับก็เลยโดนผลพวงจากการสร้างตาสัญลักษณ์ของตัวเองฮะหันหลังกลับไปหลังขดลำแข็งไปตอกตาสัญลักษณ์ผนึกที่มันจะควบคุมปีศาจทั้งหมดทั่วโลกมา ซึ่งว่ากันว่ามันก็มีมากกว่าหลายร้อยตราด้วยนะครับ แล้วที่เจ๋งก็คือไอ้ตราผลึกนี้เนี่ยมันขนาดควบคุมเจ้าชายปีศาจที่มีชื่อว่าเบลเซบับได้เลยนะครับ คนนะครับเขาก็เลยเอาไอ้เรื่องตาสัญลักษณ์นี้เนี่ยไปเชื่อมโยงกับตราเข็มกลัดของหัวหน้ายิมโปเกมอนช่างเชื่อมนะยังไม่พอฮะเขาก็ยังมีการหยิบหนังสือที่มันรวบรวมสัตว์ประหลาดทั้งหลายแหล่ของกษัตริย์ซาโลมอนนะครับมาเปิดเทียบเคียงข้างกับตารางโปเกมอนเลย ที่มันจะไล่มาตั้งแต่โปเกมอนเบอร์1ยันเบอร์500เท่าไหร่ก็ตามนะครับว่าดูสิเนี่ยมันเหมือนกันขนาดไหน ในสมุดปีศาจเนี่ยมันก็มีตารางแบบนี้เลย ซึ่งไอ้ตารางที่แอดบอกนะครับเอาจริง ๆ มันจะเอาไปเทียบกับอะไรก็ได้นะ จะเป็นตารางชุด Happy Meal ก็ได้ปะ แต่คนพวกนั้นนะครับก็มีการพูดเสริมมาอีกว่าปีศาจของกษัตริย์ซาโลมอนแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถในการทำหน้าที่ต่างๆ ได้ยังไงล่ะ อย่างเช่น ควบคุมให้คนบินได้ ควบคุมให้คนว่ายน้ำได้ ตอกหินได้ ซึ่งมันบังเอิญเหลือเกินบังเอิญเหมือนกับ skill ที่โปเกมอนมันใช้ได้อะไรแบบนี้ แหมแต่ถ้ามารู้กันขนาดนี้ไอ้คนที่มาพูดนี่ก็ต้องแอบเล่นจนจบเกมเหมือนกันนะเนี่ย ที่เมื่อพูดถึงพลังวิเศษหรืออะไรนะครับ มันก็จะมีโปเกมอนบางตัวฮะที่เขาสามารถใช้พลังจิตแล้วก็ควบคุมเรื่องราวเหนือธรรมชาติได้เหมือนกับพ่อมดอีกด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่พระคัมภีร์ของชาวคริสต์นะครับ ได้ประณามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยังบทหนึ่งของพระคัมภีร์ที่บอกว่า อย่าไปหาคนทรง พ่อมด หมอผีหรือแม่มด อย่าเที่ยวไปหาคนเหล่านั้นเลย อย่าทำให้ตนเองเป็นมลทินไป เพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ใจความก็คือให้มาสนใจแต่พระเจ้าอย่าไปสนใจพวกพ่อมดหมอผีอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับ คนก็เลยว่ากันว่าเนี่ยมันใช้พลังจิตในเกมมันเป็นการสนับสนุนเรื่องพ่อมดแม่มดนะ และอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับก็คือในโปเกมอนหลากตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้สร้างมาจากตำนานโบราณของชนชาติต่างๆใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นนกเทพลิงศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งคนก็ไปตีความว่าการเอาตำนานพวกเทพโบราณของศาสนานอกรีตอะไรที่พระคัมภีร์ไม่ได้สอนมาสร้างแบบนี้นะครับมันจะเป็นการสะกดจิตทำให้เด็กหลงมัวเมาฮะแล้วก็เอาตัวเนี่ยห่างไกลไปจากพระเจ้ายกตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วกันอย่างเช่นในการ์ตูนโปเกมอนนะครับมันจะมีเจ้าโปเกมอนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสลีปกับสลิปเปอร์ฮะที่จะมีพลังจิตสามารถควบคุมคนได้ด้วยเหตุที่ว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับมันได้ถูกดัดแปลงมาจากหนึ่งในโยไกหรือว่าอสูรของญี่ปุ่นที่ชื่อว่าบาคุนะครับซึ่งเจ้าบาคุนี้เนี่ยมันจะเป็นอสูรกินความฝันของเด็กๆครับที่ก็จะมีหน้าตาเหมือนกับสมเสร็จตัวกินมดหรือบางทีก็เหมือนกับช้างมีเขี้ยวเลยฮะนั่นแหละครับเขาก็เลยไปว่ากันว่าไอ้เจ้าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมันเอามาจากตำนานผีสางนางไม้หรือจะเป็นพวกโปเกมอนอย่างโกสแล้วก็แกงก้าแบบนี้นะครับที่มันก็ได้สนับสนุนเรื่องโลกแห่งความตายเพราะมันเป็นโปเกมอนผีนอกจากนั้นไอ้แกงก้านี้เนี่ยมันก็ยังมีหูงอกออกมาเหมือนกับซาตานอีกด้วยเด็กไปเล่นโปเกมอนเข้าไปมันจะตกเป็นทาสของซาตานไม่ได้แล้ว ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องซาตานนี่แล้วนะครับมันก็จะมีคนที่เขาได้เผลอไปแอบค้นพบความลับอะไรอยู่ในเพลงของโปเกมอนด้วยครับ คือว่ากันว่าไอ้เพลงโปเกมอนที่ได้มาเปิดตอนต้นเรื่องนี้นะครับถ้าหากเรานำเพลงมาเล่นย้อนถอยหลังกลับเนี่ยเราก็จะได้ยินคนเขาพูดว่า I love you ซาตานหรือว่าโอซาตานข้ารักพระองค์อะไรประมาณนี้ซึ่งถ้าหากอันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยรู้มาเลยนะครับก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าไอ้เพลงที่ฝรั่งเขาได้หยิบยกมานะมันไม่ใช่เพลงฉบับญี่ปุ่นฮะแต่ว่ามันเป็นเพลงฉบับฝรั่งที่เอาจริงๆนะพอแอดได้ลองกลับไปเปิดเพลงนี้แบบย้อนถอยหลังดูก็แทบจะฟังไม่ออกแล้วว่ามันพูดว่า I love you ซาตานตรงไหนเนี่ย เอาเป็นว่าแอดก็ลองเอามาเปิดให้เพื่อนๆฟังดูหน่อยก็แล้วกันว่าได้ยินหรือเปล่า เป็นไงฮะได้ยินบ้างไหมเอ่ย ซึ่งเรื่องการเอาเพลงมาเปิดย้อนกลับแบบนี้แล้วก็มโนหาเนื้อหาให้มันรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับซาตานนะครับเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับเพียงโปเกมอนเท่านั้นนะคือย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10ปีที่แล้วนะครับเรื่ององค์กรลึกลับหรือว่าอิลูมินาตินะครับมันก็เป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาบ้าบอติดแฮชแท็กกันมากครับคือมันมีการเอาเพลงของนักร้องชื่อดังหลายๆคนเลยนะครับมาเปิดถอยหลังกันแล้วก็แบบไปแกะเนื้อเพลงแบบหาหวยกันเลยฮะแล้วก็บอกว่าอู้ข้าเจอเนื้อเพลงที่มันสอนให้เอาใจห่างจากพระเจ้าอะไรแบบนี้แล้ว พวกเราอย่าไปฟังนักร้องคนนี้เลยมันเป็นนักร้องที่สนับสนุนด้านซาตานอย่าไปสนับสนุนนักร้องมันเป็นองค์กรอิลูมินาติผีบ้าบูชาซาตานห่อแหนมอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้พอเราหันกลับมามองดูเนี่ยก็รู้สึกขำๆเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็จะเหมือนกับบางประเทศเลยครับที่เขาไปขูดต้นไม้ขูดท่อขี้แล้วก็เอามโนว่าไอ้ลายที่เขาไปถูๆมาเนี่ยมันเป็นตัวเลขอะไรกันบ้างจะได้เอาไปซื้อหวยรวยๆกัน แต่ว่าเรื่องราวความดราม่าของโปเกมอนแนวฝรั่งนี่นะครับมันได้ไกลไปกว่านั้นหนึ่ง step ครับก็คือชาวคริสต์ทั้งหลายแหล่ที่เขาได้มโนนะครับเขาได้ร่วมมือกันเขียนเรื่องราวต่างๆนี้เนี่ยส่งไปให้กับพระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปที่อยู่ที่กรุงวาติกันนู่นเลยนะครับบอกว่าป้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 าให้องค์กรทางศาสนาเขาตรวจดูหน่อยสิว่าโปเกมอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวข้องอะไรกับซาตานหรือเปล่าเพราะว่าพวกเราเนี่ยแอบไปค้นพบความลับของกลุ่มบุคคลลึกลับที่เขาอาจจะบูชาซาตานมานะพวกนี้เนี่ยมันอาจจะใช้โปเกมอนในการล้างสมองลูกหลานพวกเราให้ไปเชื่อในลัทธิซาตานก็ได้โดยการแฝงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอาไว้ในทั้งเกมและการ์ตูนเลยเอาเป็นว่าป๊าป๊าลองเอาไปเช็คดูหน่อยแล้วกันโดยการ list สาเหตุไล่ให้ตามที่แอดได้กล่าวไปข้างต้นเลยนะครับซึ่งป๊าป๊าแห่งวาติกันนี้เนี่ยท่านก็ได้รับไปตรวจสอบเป็นวาระแห่งชาติเลยครับก็ให้คนในองค์กรเนี่ยกลับไปเช็คดูในการ์ตูนไปเช็คดูในเกมทุกอย่างคือไม่อยากจะนึกภาพเขาจะเช็คยังไงเลยมันคงจะน่ารักดีนะที่เห็นแบบคนในวาติกันนั่งถือเกมบอยมากดกันเล่นแล้วก็เปิดอ่านหนังสือการ์ตูนโปเกมอนเนี่ยซึ่งเวลามันก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งครับและแล้วแถลงการที่ชาวคริสตมโนทั้งหลายแหล่เขารอคอยนี้เนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นพระสารจากองค์สันตะปาปาฮะที่ได้บอกว่าองค์กรทางศาสนาเราเนี่ยไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นการชักจูงให้เด็กได้ห่างไกลจากพระศาสนาเลย นอกจากนั้นนะครับท่านก็ยังเสริมอีกว่าอาตมาได้เห็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้เดี๋ยวศาสนาคริสต์นี่เขาไม่ได้ใช้คำว่าอาตมาใช่ไหมเขาใช้คำว่าอะไรเอาเป็นว่าแอดเรียกว่าโป๊ปก็แล้วกันโป๊ปนะก็ไม่ได้เห็นว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันจะเต็มไปด้วยเรื่องซาตานอะไรเลยหนำซ้ำมันยังกลับเต็มไปด้วยเรื่องราวของการปลูกความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนฝูงที่ดีงามอีกนอกจากนั้นก็ยังสร้างจินตนาการที่สร้างสรรค์ให้เกิดกับเด็กหลายๆคนหรืออีกนัยหนึ่งก็คือทางศาสนาจักรนะครับก็ต้องการจะสื่อว่าหยุดมโนได้แล้วไอ้พวกนี้พระเยซูไม่เคยได้มาสอนให้พวกเองมานั่งมโนเกี่ยวกับผีบ้าฝ่าแหนมอะไรกันเลยแต่คำสอนที่พระเยซูได้บอกมาเนี่ยก็คือให้เรารักมนุษย์โลกด้วยกันมากกว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามทำไมไม่ทำฮึแล้วเองจะมาสร้างความเกลียดชังกันทำไมเนี่ยตบท้ายด้วยการที่พระสันตะปาปานะครับก็ได้อวยพรให้กับการ์ตูนเรื่องโปเกมอนไปด้วยครับไม่เล่นเอาซะดราม่าชนพวกนี้แทบจุกไปเลยประมาณว่าแบบลูกที่ทำผิดแล้ววิ่งไปฟ้องพ่อแม่เพื่อหวังว่าจะให้พ่อแม่เข้าข้างนะครับแต่ดันเจอพ่อแม่สวดมโนกลับมา ซึ่งเอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับศาสนาพีทาเลียนของบางประเทศเลยนะที่แบบวันๆเอาแต่จับผิดงานศิลปะจับผิดว่าคนนู้นคนนี้จะไปทำอะไรจนกระทั่งลืมแก่นของศาสนาไปครับว่าเขาสอนให้ทำอะไรคือพอจับผิดกันเสร็จตกเย็นก็ไปนั่งกงเหล้าเขาแกงกะหรี่นั่นแหละทว่าเรื่องราวนี่มันก็ยังไม่จบนะครับมันก็ยังมีพวกชาวคริสต์มโนหลายๆคนที่เขาไม่สนหรอกว่าศาสนาจะสอนอะไรครับคิดอย่างเดียวจะไปบวกกับอะไรที่มันดูเป็นซาตานนั่นแหละคือเหมือนกับศาสนาเขาสอนให้วิ่งไล่จับซาตานอะไรแบบนั้นเลยเนอะ อย่างเช่นในเวลาต่อมานะครับมันก็ได้มีกลุ่มผู้เชื่อชาวอังกฤษครับเขาได้ไปโปรโมทการ์ดเกมของพระเจ้าที่มันมีอยู่แล้วให้มันโด่งดังขึ้นมาอีกครับเพื่อจะเอามาต่อกรกับการ์ดเกมโปเกมอนที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงนั้นนั่นแหละคืออารมณ์เหมือนกับว่าซาตานมันปลุกพลังผีขึ้นมาใช่ไหมพวกเราชาวพระเจ้าเนี่ยก็ปลุกพลังความดีงามขึ้นมาสู้ด้วยไหมก็ไปแกะกล่อง redesign ไอ้การ์ดเกมพระเจ้านั้นใหม่ให้มันสวยหรูครับแล้วก็เอามาแจกให้กับเด็กๆเล่นแล้วก็บอกว่าอย่าไปสนใจการ์ดโปเกมอนเลยนะลูกซึ่งความน่าเล่นของการ์ดนี้นี่อันนี้แอดไม่ขอตัดสินแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความนานาจิตตังแต่เอาเป็นว่าจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าเซตการ์ดเกมแห่งพระเจ้านี้เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คือมันจะเป็นการ์ดเกมที่ประกอบไปด้วยตัวละครต่างๆกว่า120ตัวนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะอิงมาจากเรื่องราวในพระคัมภีร์ศาสนาคริสต์ทั้งนั้นเลย แล้วแต่ละตัวนะครับมันก็จะมี status เหมือนกับการ์ดเกมทั่วไปเลยนะครับทว่าจะไม่ใช่ status แบบพลังการโจมตีพลังการป้องกันพลังเวทมนต์อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าจะเป็นพลังแห่งความเชื่อพลังแห่งศรัทธาอะไรเทือกๆนี้มากกว่าแล้วตามตัวการ์ดต่างๆนะครับมันก็จะมีเรื่องราวบอกเล่าที่มันอิงมาจากพระคัมภีร์ว่าตัวละครนั้นเนี่ยเป็นใครอะไรมาจากไหนซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าหากไม่เอาไปเปรียบเทียบกับการ์ดโปเกมอนฟังแล้วมันก็ดูน่าเล่นดีนะแบบอยากจะศึกษาประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์อะไรแบบนี้ก็ใช้การ์ดนี้ได้ใช่ไหมซึ่งนอกจากชาวคริสต์บางกลุ่มเขาจะดราม่าแล้วนะครับมันก็ยังมีอีกชาวหนึ่งศาสนาด้วยที่เขาได้แบบมาแห่ร่วมดราม่ากันนั่นก็คือชาวยิวฮะที่ออกมาโยงใยกันมากมายเลยว่าโปเกมอนนี้เนี่ยไปล้อเลียนศาสนากับชนชาติของเขา คือชาวยิวเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เคร่งมากไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาล้อเลียนศาสนาหรือว่าพระเจ้าของเขาเลยนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเรื่องสัญลักษณ์สวัสดิกะกับดาวหกแฉกที่แอดได้เคยเล่าไปแล้วในคลิปไหนก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่ามาเล่ากันรวมๆให้สั้นๆอีกทีแล้วกันจะได้จบครบประเด็นเรื่องดราม่า คือมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเขาได้บอกว่าการ์ดเกมโปเกมอนนี้เนี่ยมันได้ไปเอาสัญลักษณ์ของกษัตริย์ดาวิดนะที่มันจะเป็นดาวหกแฉกของเขามาใส่ในการ์ดแล้วหาว่ามันเนี่ยเป็นการล้อเลียนกษัตริย์อะไรของเขากับอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีชาวยิวตาดีนะครับเขาไปเห็นสัญลักษณ์อะไรที่มันคล้ายๆกับสวัสดิกะซึ่งมันเชื่อมโยงกับนาซีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวอะไรที่มันได้เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าพวกที่สร้างการ์ดโปเกมอนขึ้นมาเนี่ยอยากจะนำเสนอเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี้ให้มันกลับขึ้นมาอีกใช่ไหมพวกญี่ปุ่นซึ่งผู้ผลิตการ์ดเกมทางญี่ปุ่นนะครับเขาก็ได้เหลือกตามองบนเลยแล้วก็ออกมาบอกว่าไอ้การ์ดเกมที่เขาได้ผลิตออกมานะมันได้ขายแค่ในญี่ปุ่นเขาไม่ได้อยากจะไปขายนอกโลกให้พวกเองได้เห็นโว้ยแล้วไอ้สวัสดิกาที่เองเห็นเนี่ยมันก็เป็นของศาสนาพุทธที่ชาวญี่ปุ่นเราก็ใช้มานานก่อนหน้านั้นแล้วไอ้นาซีน่ะที่มันได้ก๊อปปี้มาคือเอาจริงๆถ้าจะให้ด่าเนี่ยเราควรจะไปด่านาซีด้วยซ้ำเพราะว่ามันทำให้สัญลักษณ์ของศาสนาพุทธเนี่ยมันเสื่อมเสียก๊อปปี้สัญลักษณ์สวัสดิกะไปใช้แล้วก็ทำให้ความหมายไม่ได้บิดพลิ้วไปแบบดูไม่ขึ้นเลยนอกจากนั้นไอ้สัญลักษณ์สวัสดิกะที่มันก๊อปปี้ไปนะมันก็หักผิดด้านด้วยคือถ้าเป็นของศาสนาพุทธนะครับสัญลักษณ์สวัสดิกะเนี่ยมันจะหักไปด้านซ้ายส่วนถ้าเป็นของนาซีเนี่ยมันจะหักไปด้านขวามีใครเคยสังเกตบ้างไหมเอ่ย นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีชาวยิวบางคนฮะที่เขาได้ตาดีไปเห็นกับสัญลักษณ์ที่มันแปะอยู่ตรงพุงของโปเกมอนตัวหนึ่งที่มันชื่อว่าฟูดินนะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ที่ช่างคล้ายคลึงกันเหลือเกินกับสัญลักษณ์ของกลุ่มทหารนาซีฮะที่ชื่อว่าสตัฟชุนดัฟซึ่งมันก็จะเป็นทหารกลุ่มโหดๆที่คอยฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวเนี่ยแหละนะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับสายฟ้าเล็กๆ2อันนะฮะที่ถ้าใครนึกไม่ออกก็นึกถึงไอ้สัญลักษณ์ตรงหัวแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นนะเอามาต่อกันซ้อนๆ2อันนะนึกออกไหมมันก็เลยได้ไปสนับสนุนชาวดราม่าอีกครับว่าเห็นไหมเนี่ยไอ้โปเกมอนนี้เนี่ยมันสนับสนุนเรื่องนาซีเราชาวยิวรับไม่ได้แต่แบบชาวยิวทะเลียนทั้งหลายแหละเอ้ยจะเอาชาวยิวเป็นจุดศูนย์กลางของโลกไม่ได้นะคือทุกที่ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้หรอกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นาซีมันมีมาเป็นยังไงโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลย ซึ่งเอาจริงๆไอ้สัญลักษณ์ตรงพุงโปเกมอนตัวนั้นที่เขาได้เห็นนะครับมันได้เอามาจากการ์ดเกมพลังจิตอันหนึ่งฮะที่ชื่อว่าเซนาการ์ดด้วยครับที่ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับนาซีเลยแต่จะเป็นการ์ดที่เมื่อประมาณคนยุคหลังสงครามโลกนะครับเขาจะใช้เล่นกันเพื่อทดสอบพลังจิตอะไรแบบนี้เป็นการ์ดเล่นขำๆนะฮะซึ่งด้วยความที่ไอตอนที่เขาออกแบบโปเกมอนฟูดินมานะครับฟูดินมันจะเป็นโปเกมอนพลังจิตใช่ไหมคนออกแบบนะครับเขาก็เลยได้ไปเอาสัญลักษณ์จากการ์ดนี้เนี่ยมาแปะไว้ตรงท้องก็แค่นั้นเองแต่ถ้าว่ายังฮะยังเรื่องมันยังไม่จบไอ้โปเกมอนพลังจิตที่มันมีชื่อว่าฟูดินนี่เนี่ยมันก็ยังมีเคยดราม่ากับชาวยิวผู้หนึ่งอยู่ด้วยด้วยความที่ว่าเอกลักษณ์ของเจ้าโปเกมอนตัวนี้นะครับมันคือจะหักช้อนด้วยพลังจิตใช่ไหมซึ่งมันดันไปเหมือนกันโดยบังเอิญกับนักพลังจิตชาวยิวผู้หนึ่งที่มีชื่อว่ายูริเกเลอร์นะครับที่เฮียแกก็แบบเฮ้ยไปทำตัวการ์ตูนล้อเลียนแบบเขาอย่างนี้ได้ไงแล้วหนำซ้ำดูสิเองปรับหน้าตาตัวการ์ตูนนี่มันจมูกบานหน้าเบอะอะไรแบบนี้อีกจะมาล้อเลียนชาวยิวแบบนี้เลยก็เลยมีการแบบฟ้องร้องเป็นการใหญ่เลยนะครับจนทำให้ทีมโปเกมอนเองเนี่ยก็แบบถ้าเรื่องนี้มันจะดราม่าแล้วก็ถอนเอาช้อนนี่ออกไปแล้วก็ไปทำให้ตัวฟูดินมันดูเป็นอะไรอย่างอื่นที่ไม่ไปล้อเลียนชายคนนี้แล้วกัน แต่ถ้าว่าเรื่องนี้นะครับมันก็ได้คลี่คลายไปแล้วเมื่อปี 2021 ที่ผ่านมาครับเนื่องจากว่าเฮียคนนี้แกเนี่ยก็ได้ถอนฟ้องแต่ถ้าว่าเรื่องที่มันช่างจะดูขัดกันแบบบอกไม่ถูกก็คือในขณะที่ชาวยิวต่างๆเขาออกมาบอกว่าโปเกมอนนี้เนี่ยมันเอาเรื่องของชาวยิวไปล้อเลียนทำแบบนู้นแบบนี้นะแต่พอมาถึงโปเกมอนภาคหนึ่งนะครับที่เขาจะออกแบบโปเกมอนในตำนานให้มันเป็นเหมือนกับอสูรในตำนานของชาวยิวนะครับอย่างเช่นเบเฮมอสเลวิเทียนแล้วก็ซิสเนี่ยมาทำเป็นโปเกมอนก็ตามมันก็กลับไม่มีชาวยิวหน้าไหนเลยนะครับที่ออกมาดราม่าแบบว่าเนี่ยเอาสัตว์ในตำนานเขาไปเขียนล้อเลียนอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเอาเป็นว่าเพื่อนๆฟังแล้วรู้สึกเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับเรื่องไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันในที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย